พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พระไตรปิฎกมาดูกันเลยนะครับ องค์ประกอบของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่บรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเนื้อหารวมทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือหมวดธรรม กองธรรม ข้อธรรมในพระไตรปิฎก ฉบับพิมพ์ภาษาไทยแยกเป็น 45 เล่ม เพื่อหมายถึงระยะเวลา 45 พรรษา แห่งพุทธกิจที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนานะครับ พระไตรปิฎกแยกออกเป็น พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎก คัมภีร์ที่ประมวลระเบียบข้อบังคับของบรรพชิตที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้สำหรับภิกษุและภิกษุณี มี 8 เล่มนะครับ พระสุตตันตปิฎก คัมภีร์ที่ประมวลพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยังที่ต่างๆ ให้เหมาะแก่บุคคล สถานที่และเหตุการณ์ มีเรื่องเล่าหรือชาดกประกอบ มี 25 เล่มนะครับ พระอภิธรรมปิฎก คัมภีร์ที่ประมวลคำสอนที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ ไม่มีเรื่องเล่าประกอบ มี 12 เล่มนะครับ ความสำคัญของพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ครั้งหนึ่งว่า พระธรรมวินัยจักเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ภายหลังจากที่พระพุทธองค์ ดับขันธปรินิพพาน พระไตรปิฎกจึงเปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า พุทธศาสนิกชนสามารถศึกษาเนื้อหา หลักธรรมจากพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติตน ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ได้อย่างถูกต้องและเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ รุ่งเรืองของชีวิต และเป้าหมายสูงสุดของหลักธรรมคำสอนคือ การพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ